นะฮะแล้วขอโทษแทนเลย เพราะว่า ปีนี้ ไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกใส่ซื้อผ้าห่มก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหน ทำหนังสือว่าเมื่อรู้แล้วก็ขอให้ทางราชการเร่งรัดเอาเงินมาชำระค่าข้าวเปลือกให้ท่าน ความจริงจังหวัดได้ทำหนังสือก็ปรากฏว่ายังติดต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อแล้วได้คำตอบมายังไงคือว่าจะชัดเจนกว่านี้ว่าเงินจะมาเมื่อไหร่ยังไงผมก็จะสื่อไปที่นายอำเภอที่ทราบ ขณะนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็เดิมทีก็อยากจะช่วยชาวนา ให้กระทรวงการนะครับไม่ใช่ห้าแสนบาท เงินก็ไม่พอรับจำนำอีก จะขยายวงเงินไปอีกแสนกว่าล้าน กลายเป็นว่าตัวเองหมดก่อน ขณะนี้รัฐบาลก็ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ทำหนังสือขอขยายวงเงินไปที่กกตที่พระพาชัยหกแสนบาท หกแสนบาทนะครับซึ่งก็ไม่ได้มี ผลอะไรเราหกแสนเนี่ยอาจจะได้แค่คนสองคนแค่นั้นเฉลี่ยจ่ายได้แปดสิบห้าล้านบาททั้งจังหวัด อำเภอที่ได้เยอะที่สุดคือลำปลายมาศเรื่องอะไร สิบสองล้าน นะ จำนำแล้วได้ใบประทวนไปนะครับไม่มีเส้นสายที่ว่าใครเส้นแข็งเงินไปที่อำเภอนั้นก่อนไม่มีนะครับผู้ใหญ่บ้านก็รักลูกบ้านของตัวเองก็บอกผมว่า ไม่ใช่ แบบรองผู้ว่านี่ก็เป็นลูกปลัดกระทรวงเกิดมาเขาอาจจะไม่รู้ ผู้ว่านี่เป็นลูกชาวไร่อ้อยนะครับ ตั้งแต่สมัยอ้อยตันละร้อยกว่าบาทผม พยายาม หาข่าวว่าชาวนาจะมาเมื่อไหร่ ไม่ได้หาข่าวเพื่อจะให้ตำรวจไปสกัดไม่ให้มาไม่ได้หาก็ คือยอมรับว่าผิดพลาด มาแล้วก็ดีแล้วนะครับอย่างน้อยท่านตามหมู่บ้าน ท่านก็ น้ำใส่กระบวยบ้างใส่อะไรบ้างแต่เป็นน้ำใจที่ท่านให้ผมดื่มผมก็ดื่มขนมติดรถไป ซื้อของเด็กเล่นมาเนี่ยซื้อมาทีนึง เอ๊ะมันสองสาขาไม่ใช่เหรอ เข้าสาขาเมืองห้าแสนเท่ากับอำเภอเมืองสองสาขาได้แปดล้านห้าแสน
เพราะว่าเงินที่ธกสมาจ่ายก็มาจากเงินฝากพี่น้องนี่แหละนะเงินฝากเขาก็ต้องการดอกเบี้ยเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องขอรัฐบาลจริงๆแล้วท่านผู้ว่ามีหนังสือไปฝากก่อนแล้ว
อย่างเงี้ย ไอ้ข้อเรียกร้องของท่านเนี่ย ผมเห็นด้วยคราวที่แล้วเราก็ทำรายงานไป โอเคมันได้หมดใช่ไหมทำไมมันไม่ เออไม่ใช่สุรินทร์คือมันมีหลายจังหวัดเขาก็ทำความเห็นอย่างนี้เหมือนกันหมด คือผมเข้าใจนะผมแต่บางทีผม